ขอเจริญพรท่านอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ความชั่วไม่มีมา มันจะยุให้ลำทำให้ชั่วเพราะคนเราเนี่ยมีสองอย่าง เทวดาพาลกับเทวดาบัณฑิตปกครอง อยู่ในตัวคนนั้น ถ้านิสัยไม่ดีเป็นทางอันธพาลเทวดาพาลก็จะเข้าสิง ยุให้ลำทำให้รั่วตลอดเลยการ ฝ่ายบัณฑิต ผู้มีจิตเป็นกุศล เทวดาบัณฑิตก็จะได้รักษา อยู่ในบุคคลนั้นตลอดไป ถ้าคิดจิตแหนงแคลงใจไม่ดีแล้วนั้นบัณฑิตก็ออกไป พาลก็เข้ามาแทรก ต่อไปเหมือนเทวดาพาลกับเทวดาบัณฑิต อยู่ในตัวคนนั่นเอง